สวัสดีค่ะ วันนี้ขวัญประพาพาเย็บจะมาทำกระเป๋าจากกระสอบอาหารเม็ด หรือเรียกกันอีกอย่างว่าถุงปุ๋ย วันนี้เราจะใช้ใบใหญ่ขนาดบรรจุอาหาร ยี่สิบ กิโลกรัมนะคะ ตัวอย่างและขนาดของกระเป๋าที่เราจะทำวันนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ มีช่องใส่ของด้านหน้าสองช่องแบบนี้ ด้านในหนึ่งช่อง ส่วนสายนะคะ หิ้วก็ง่ายสะพายก็พอดีนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ช่วงตัวกระเป๋านะคะ เราอยากได้ด้านโชว์ด้านไหนให้เราเจาะช่วงนั้นเลยนะคะ อย่างช่วงนี้นะคะ แต่กระเป๋าใบนี้เราจะใช้ช่วงนี้เป็นตัวกระเป๋า ส่วนช่วงนี้นะคะ เราจะใช้เป็นช่องใส่ของด้านหน้าสองช่องนะคะ ก็จะเป็นด้านโชว์พอดีนะคะ ขั้นตอนแรกเรามาเริ่มวัดตัวกระเป๋ากันก่อนนะคะ เรามาเผื่อวัดขอบกระเป๋าก่อนนะคะ เราจะให้ด้านสีเขียวโชว์สักสองนิ้วสองเซนนะคะ วัดขึ้นมาสองเซนเป็นโชว์ขอบสองเซนนะคะ สีเขียว แล้วก็เผื่อเย็บปากกระเป๋าสี่เซน ก็จะได้แบบนี้นะคะ ให้เราขีดเส้นยาว ทั้งสองเส้นแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเส้นนี้ไม่ต้องขีดก็ได้ ขีดตัดเส้นนี้แล้วก็พับเลยก็ได้นะคะ ส่วนก้นกระเป๋า ตัวกระเป๋าเราจะใช้ความสูงของตัวกระเป๋าประมาณยี่สิบเจ็ดเซน วัดยี่สิบเจ็ดเซนแล้วมาร์กไว้เลยนะคะ แล้วจากนั้นเราจะมาวัดก้นกระเป๋านะคะว่าความกว้างของก้นกระเป๋าจะเท่าไหร่ให้เราเปิดด้านข้างแบบนี้นะคะ เปิดด้านข้างขึ้น มันจะมีขอบด้านข้างสองข้างแบบนี้นะคะ ให้เราวัดได้สิบห้าเซน เราก็จะไปทำเป็นก้นกระเป๋านะคะ สิบห้าหารสองเหลือ เจ็ดจุดห้า ให้เรามาร์กไว้แบบนี้นะคะ เพื่อเย็บสองเซน จากนั้นให้เราขีดเส้นนี้นะคะ แล้วตัดขีดเส้นเดียวตัดเส้นเดียวเส้นนี้นะคะ ก่อนเราจะตัดนะคะ ให้วัดทั้งสองข้างเท่ากันแล้ว ลูบผ้ากระสอบให้เรียบนะคะ แล้วก็ขีด แล้วก็ใช้กรรไกรตัดหรือคัตเตอร์กรีดก็ได้นะคะ วัดตัดก้นตัดปากกระเป๋าเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราจะมาวัดช่องใส่ของต่อนะคะ เกณฑ์กระเป๋าของขอบด้านหน้านะคะ เราจะใช้ช่วงนี้แล้ววัดขึ้น เพื่อเย็บสี่เซนนะคะ มันจะพอดีนะคะ สี่เซน ก็ประมาณนี้เผื่อเย็บ แล้วก็วัดสี่เซนไปตลอดแนวนะคะ แล้วก็ขีดเส้น แบบนี้นะคะ แล้วถุงของกระเป๋าด้านหน้าเราจะใช้ยี่สิบสาม ประมาณยี่สิบสามเซนนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ เผื่อเย็บเข้าสองเซน แล้วเราก็จะตัด วัด วัดทั้งสองข้างแล้วก็ตัดนะคะ ตัดเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ส่วนของกระเป๋าด้านหน้าสองช่องแล้วนะคะ จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาแบ่งครึ่งหาจุดย้ำของกระเป๋าด้านหน้านะคะ แบ่งครึ่งแบบนี้นะคะ ให้เรา mark ไว้ รอย mark จุดกึ่งกลาง ทำเหมือนกันนะคะทั้งสองฝั่ง หาจุดกึ่งกลางนี่นะคะ เราหาจุดกึ่งกลางทำไมเราจะเย็บให้กระเป๋าเป็นสองช่องเราจะเย็บตีเส้นแล้วเย็บลงมานะคะ แล้วจะเผื่อ เผื่อข้างละ หนึ่งจุดห้า นะคะ จับจีบย้ำติดกันแล้วก็อันนี้ จับจีบทั้งสองข้างนะคะข้างละ หนึ่งจุดห้า เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกทีนะคะ เราจะขีดเส้นกลางกลางกระเป๋าทั้งสองข้างไว้ก่อนนะคะประมาณนี้เนาะเราจะไปตัดด้านข้าง ด้านข้างปกติเราจะเผื่อเย็บทุกครั้งเราจะเผื่อเย็บสองเซน เราจะเผื่อจับจีบข้างละ หนึ่งจุดห้า ด้วยนะคะ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า เราจะเผื่อทั้งสองข้างข้างละ สามจุดห้า หรือตัดสี่เลยก็ได้นะคะสี่เซน ทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะคะสี่เซนแล้วเราขีดเส้น แล้วให้เราตัด ทำเหมือนกันสองข้างนะคะเผื่อเหมือนกันสองข้าง ตัดเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ด้านข้าง เดี๋ยวเรามาทำส่วนของสายกันนะคะ สายเราใช้ส่วนที่เราตัดออกมานี้นะคะ กางออก ความยาวของสายเราใช้ประมาณ ห้าสิบสองถึงห้าสิบสี่ แล้วแต่ความชอบสั้นยาวของเราก็ได้นะคะ ส่วนความกว้างของสายเย็บเสร็จแล้วเราจะให้เหลือสามเซน เราจะเผื่อเย็บข้างละ สายรวมนะคะสิบสองเซนตัดสองสายนะคะสองเซนสองสายเรามาตัดกันเลยค่ะ ก่อนตัดให้เราพับครึ่งนะคะพับครึ่ง แล้วให้เรา มาร์คเส้น สิบสอง สิบสองนะคะ ตลอดแนวนะคะแล้วก็ขีดเส้นแบบนี้นะคะ วัดไว้สิบสอง แล้วให้เราขีดเส้น แล้วก็ให้ตัดทีเดียวเลยนะคะ แล้วก็มาตัดตรงกลาง จากนั้นมาเปิดตัดตรงกลางนะคะก็จะได้สองเส้น ถ้ามองไม่เห็นรอยรอยที่เราพับก็ขีดเส้นก็ได้นะคะขีดเส้นแบ่งครึ่ง แล้วก็ค่อยตัด จากนั้นนะคะให้เราพับครึ่ง พับครึ่งแล้วกรีดนะคะ กรีดให้เป็นแนวแบบนี้นะคะให้เป็นรอย จากนั้นให้เราพับขึ้นถึงเส้นที่เรากรีดไว้ตรงกลางนั้นนะคะให้เรากรีดเหมือนกัน แล้วกลับด้านนะคะเอาด้านบนลงมาทำเหมือนกันพับขึ้นไปหาจุดกึ่งกลางของผ้า แล้วก็กรีดเหมือนกันนะคะ ได้ลักษณะนี้ให้เราประกบนะคะ แบบนี้นะคะให้เรากัดไว้ ทำเหมือนกันทั้งสองสายนะคะ ได้แบบนี้นะคะทำเหมือนกันสองสายค่ะ ในส่วนของสายเราก็กัดเรียบร้อยทั้งสองสายแล้วนะคะก็รอเย็บเรามาดูส่วนของ กระเป๋าด้านนอกนะคะเดี๋ยวเราจะมา เย็บขอบปากกระเป๋าด้านนอกก่อน ให้เรากรีด เส้นเส้นที่เราเผื่อเย็บสี่สี่เซนนี้นะคะให้เรากรีดลงไปเลย กรีดให้เป็นรอยลงไปเลยนะคะ จากนั้นให้เรา พับ ปลายผ้านี้นะคะให้ลงไปตรงรอยกรีดรอยแรกของเราแบบนี้นะคะมันจะเหลือสองเซนนะคะ กรีดโดยรอบโดย ตามความยาวเลยนะคะ แล้วก็พับ กัดไว้นะคะก็จะได้ขอบกระเป๋า ทั้งหมดสองเซนนะคะ กัดโดยรอบเลยนะคะ กัดเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้นะคะ เก็บไว้รอเย็บเรามาทำส่วนของขอบกระเป๋า ตัวใบใหญ่กันนะคะ เราจะพับปากก่อนขั้นแรกเราจะพับปาก วัดเข้าสี่เซนนะคะ วัดเข้าด้านในสี่เซนขอบเขียวๆนี้นะคะ เราเผื่อเย็บไว้สี่เซน ให้เรากัดไว้ขอบด้านในก็จะได้ประมาณนี้ด้านนอกก็จะโชว์สองเซน โชว์ขอบสีเขียวสองเซนแบบนี้นะคะเราจะกัดโดยรอบนะคะ กัดโดยรอบสี่เซนแบบนี้แล้วนะคะ ให้เราวัด เข้าสองเซน ดันไปสุดแบบนี้นะคะ ให้ได้สองเซน หรือไม่เราก็จะดูขอบล่าง ถ้ามองเห็นนะคะ เนี่ยมันจะมองเห็นขอบสีเขียวอยู่ให้เรา กัดตรงนี้เป็นเกณฑ์ได้เลยนะคะ มันจะได้สองเซนพอดี ให้เรากัดโดยรอบ กัดไปเรื่อยๆนะคะ กัดขอบ เรียบร้อยนะคะ ขอบสองเซน จากนั้นเราจะหา เส้นสาย เส้นของสายนะคะ ว่าอยู่ส่วนไหน เราจะวัดเข้าขอบ ขอบด้านข้างแบบนี้นะคะ เข้ามา สิบเซน วัดจากขอบข้างเข้ามาสิบเซน มาร์กไว้แบบนี้นะคะ ทำเหมือนกันทั้งสี่จุดเลยค่ะ มาร์กไว้ครบทั้งสี่จุดก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ด้านหน้า ด้านหลัง รอยมาร์กจะตรงกันแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะแบ่งครึ่งนะคะ หาจุดกึ่งกลางของ เส้นวางกระเป๋านะคะ เส้นวางขอบกระเป๋าตรงนี้นะคะ เราจะวัด ความกว้างของตัวกระเป๋าเราใช้กระสอบ ความกว้างของกระสอบใบนี้เลยนะคะ เราจะวัดแบ่งครึ่งสี่สิบสอง สี่สิบสองจุดห้า นะคะ แบ่งครึ่งจะได้ ยี่สิบเอ็ดจุดสองห้า นะคะ ประมาณนี้นะคะ ยี่สิบเอ็ดจุดสองห้า แล้วให้เราขีดเส้นตรง หรือว่าเราขีดแค่ตรงนี้ก็ได้นะคะ ช่วงเกณฑ์ ตรงนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเย็บขอบปากกันค่ะ เราจะเย็บขอบกระเป๋าด้านนอกก่อนนะคะ เย็บเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาเอาจุดกึ่งกลางของกระเป๋าด้านนอก เทียบกับตัวกระเป๋าด้านในตรงนี้นะคะ วัดลงมาสี่เซน ขอบเขียวก็จะได้สองเซน สีเหลืองก็สองเซนนะคะ ให้ตรงกันแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมากัดใส่กัน ขอบกระเป๋าด้านนอกจะห่างจากขอบกระเป๋าด้านในสี่เซนแบบนี้นะคะ เส้น เส้นให้ตรงกันแบบนี้นะคะ แล้วให้เรากัดไว้ ส่วนท้ายกระเป๋า ตูดก้นกระเป๋านะคะ ให้เราพับขึ้น แบบนี้นะคะ แล้วก็กัดเส้นบนล่างตรงกัน แล้วเราก็จะไปเย็บ เราจะมาล็อกเส้นนี้ไว้ก่อนนะคะ ย้ำนะคะ ปัดผ้าด้านล่างลงนะคะ ย้ำนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นให้เราวัดด้านบน ข้างละ หนึ่งจุดห้า จากเส้นจุดกลางตรงนี้นะคะ กึ่งกลางตรงนี้ วัดออกไป หนึ่งจุดห้า ข้างละ หนึ่งจุดห้า แบบนี้นะคะ เราจะไปพับเย็บ หนึ่งจุดห้า แบบนี้นะคะ หรือเราจะวัดตรงนี้ หนึ่งจุดห้า ข้างเดียวเลยก็ได้นะคะ เราจะสกัดแค่นี้นะคะ ส่วนด้านล่าง วัดข้างละ หนึ่งจุดห้า เหมือนกันนะคะ เราจะพับจีบนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราพับตรงจุดที่เรามาร์กไว้ หนึ่งจุดห้า นี้นะคะ เอานิ้วกดไว้แล้วพับ พับผ้าขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วกัดไว้ กัดให้โดนแต่ผ้าชิ้นนี้นะคะ ชั้นล่างไม่ต้อง ทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ นิ้วกดไว้แล้วพับ นิ้วกดแล้วพับผ้าด้านนี้เข้ามาแบบนี้นะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เรากัดไว้ กัดเรียบร้อยแล้วนะคะ กัดแค่ช่วงนี้นะคะ แล้วเราจะไปย้ำปากบนก่อนนะคะ เราค่อยมากัดแล้วก็เย็บโดยรอบนะคะ ให้เราปัดผ้ากระเป๋าไปด้านนี้นะคะ เราจับนี้มาตรงกันแบบนี้แล้วก็ย้ำ ย้ำไว้นิดเดียวนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พอเรากัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรา ไล่ผ้าไล่ผ้ากระสอบนี้นะคะ ไปจนถึงเส้น เส้นขอบ ขอบด้านข้างนี้นะคะ เส้นแรก เราจะพับ พับรอยก้น ให้เป็นเส้นแล้วเราก็จะพับ ด้านนี้เข้านะคะ ถึงจุด แบบนี้นะคะ นี่ก็พับขึ้นไปแบบนี้ รูปกระสอบโดยเรียบนะคะ ให้เรียบ แล้วเราก็จะกัดโดยรอบค่ะ ถ้ามันกัดยากนะคะ ให้ใช้ฟุตเหล็กหรือไม้บรรทัดเหล็กยัดเข้าไปนะคะ กลัวจะโดนด้าน ด้านล่างนะคะ เราจะ เพราะว่ากระสอบมันมีค่อนข้าง มันเป็นผ้าค่อนข้างหนานะคะ แข็ง เราจะเอานี้ยัด แล้วก็ กัดเข้าไป แบบนี้นะคะ มันก็จะไม่โดนด้านใน จับขอบชิดนี้นะคะ ลูบผ้าให้เรียบแบบนี้ ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยนะคะ กัดเรียบร้อยเราก็จะไปเย็บกันนะคะ กัดโดยรอบ จุดย้ำนี้เราย้ำไว้ก็ได้นะคะ รอยย้ำ ปกติกระเป๋าด้านหน้ามีด้านหน้าแบบนี้เราจะเย็บด้านหน้าก่อนแล้วค่อยประกอบตัวเนาะ แต่อันนี้เราใช้ถุงถุงตัวเป็นถุงปุ๋ยเลยนะคะ ไซส์ถุงปุ๋ยเลยเราก็ ต้องเย็บยากหน่อยนึงนะคะ แต่ก็เย็บได้นะคะ ถ้าเราเย็บกระเป๋าก่อนมาประกอบตัวมันก็จะง่ายขึ้น เรียบร้อยแล้วค่ะ เย็บเสร็จก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเย็บสาย เย็บสายเสร็จเดี๋ยวเราจะมาใส่ช่วงสายให้ดูนะคะ เราเย็บกดหนึ่งหนึ่งเส้นนะคะ แล้วเราจะเย็บคิ้วข้างนี้อีกหนึ่งเส้น เรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งสายทำเหมือนกัน อีกสายหนึ่งทำเหมือนกันนะคะ พอเราเย็บสายเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรามา ใส่สายก่อนไปเย็บขอบกระเป๋านะคะ ขอบปากกระเป๋า เดี๋ยวเราใส่สายแล้วเราไปเย็บทีเดียวนะคะ ส่วน mark ด้านนอกไว้เรา mark ด้านในอีกนะคะ ด้านนอกเราไม่ mark ก็ได้นะคะ เราวัดจากนี่เข้ามาสิบเซน mark ด้านในเลยก็ได้นะคะ ดันไปจนสุดสายขอบตรงนี้เลยนะคะ แล้วให้เรากัดไว้แต่มันจะแข็งมากนะคะ มันจะหนา เรา เราไม่ต้องกัดไว้แล้วเราไปตอนตอนเราเย็บเราจับยัดก็ได้นะคะ แต่เราจะทำให้ดูเส้นหนึ่งก่อน ไม่เข้า แบบนี้ก็ได้นะคะ เราจะทำให้ดู ใช้เข็มหมุดอันใหญ่นะคะ ประมาณนี้แล้วเราก็ไล่สายแบบนี้นะคะ กลับไปด้านนี้ ดันเข้าไปให้สุดขอบสายแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เรากัดไว้ มันแข็งเดี๋ยวเราไปยัดใส่ขอบตอนเราเย็บอีกข้างนึงนะคะ มันมันไม่เข้าสายจะได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วพอเราเย็บเสร็จเราจะกลับด้านนี้ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราไปเย็บกันเลยค่ะ ให้เรา อันนี้สายที่สองนะคะ ให้เรายัดเข้าไป ให้กึ่งกลางของเส้นนี้นะคะ อยู่กึ่งอยู่จุดรอยม้าของเราแบบนี้นะคะนี้นะคะ ให้เราวนกลับ กึ่งกลางสาย ให้ตรงรอยมาร์ก ดันไปให้สุดขอบ แล้วก็เย็บนะคะ พอเราเย็บสายและขอบได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ ให้เรากด กดสายนะคะ พับขึ้น ตอนแรกมันจะเป็นลักษณะนี้ให้เราพับขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วกดสาย สอง สองเส้นเลยนะคะ กดย้ำสองเส้น ก็จะได้แบบนี้นะคะ ให้ทำเหมือนกันทั้งสี่จุดนะคะ เย็บเสร็จจะได้ลักษณะนี้นะคะ สาย เดี๋ยวเรามากลับด้านเย็บก้นกระเป๋ากันนะคะ กลับด้าน กลับด้านเสร็จแล้วให้เรา จับ ขอบนี้นะคะ ขอบด้านข้างทั้งสองฝั่ง มากัดชนกันไว้นะคะ แบบนี้นะคะ ทำเหมือนกันสองฝั่ง กัดเรียบร้อยแล้วเราจะไปเย็บกันนะคะ เราจะเย็บสองเซนนะคะ ที่เราเผื่อไว้ สองเซน กันบอกก็ได้นะคะ จับ ผ้าด้านบนด้านล่างให้เสมอกันนะคะ จากนั้นให้เรากรีดนะคะ กรีดเส้นก้นกระเป๋าที่เราเย็บแล้ว แล้วแบะ แบ่งครึ่ง แบะแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราจะกัดเส้น ที่เราเย็บ ก้นนี้นะคะ ให้ตรงกับ เส้น จุดกึ่งกลางข้างกระเป๋านะคะ เส้นกลางกระเป๋าพอดี กัดไว้แบบนี้นะคะ แล้วเราจะไปเย็บสกัด ก่อนเย็บให้เราขีดเส้นไว้ก่อนก็ได้นะคะ ความกว้างของข้างกระเป๋า สิบห้า เราก็จะวัด สิบห้า กึ่งกลาง เจ็ดจุดห้า ตรงนี้นะคะ เราก็จะมาร์กไว้ แล้วเราก็จะขีดเลยนะคะ ทำเหมือนกันสองข้างนะคะ เราจะไปเย็บตามเส้นที่เราขีดไว้เลยค่ะ เย็บย้ำหัวท้ายนะคะทั้งสองข้าง เรียบร้อยแล้วนะคะ พอเย็บสองฝั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราพับ ให้เราพับเข้าแบบนี้นะคะ แล้วกลับด้านเลยค่ะ พับแล้วดันก้นออกนะคะ ให้สวยงาม ดัน พอกลับมาด้านนอกเสร็จให้เรากรีดนะคะ กรีดช่วงก้นกระเป๋านี้นะคะ ทั้งสองฝั่ง แล้วกลับมากรีดด้านนี้นะคะ ด้านข้างด้วยนะคะ ทั้งสองข้าง ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งได้ ช่องใส่ของด้านหน้าก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ถ้าใครชอบเรียบๆก็ไม่ต้องเย็บขึ้นนะคะ เย็บรูปให้เรียบแล้วเย็บปกติเราเลยนะคะ แต่ว่ามันก็จะแบน แต่อันนี้ก็จะแบบจะใส่ของง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าปากมันอ้าขึ้น ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ